สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่สวนอังกฤษหน้าบ้านค่ะ วันนี้นะคะ ดอกไม้บานเยอะเลยค่ะ ก็เลยอยากจะพามาเดินดูสวนหน้าบ้านสักหน่อยนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะ ว่ามีดอกอะไรบานบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศแห้งแล้งมากๆเลยนะคะ ต้นไม้เริ่มที่จะใบร่วงนะคะ ก็จะมีต้นนี้ค่ะ เหลืองเชียงรายค่ะ สวยสะพรั่งมากๆเลย ต้นนี้อายุ 15 ปีแล้วนะคะ เราย้ายมาด้วยจากบ้านเก่าค่ะ ก็วันนี้สวยเด่นนะคะ อยากจะเก็บภาพไว้ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูสวนนะคะ แล้วก็อัปเดตมุมนี้นิดนึงค่ะ เราเอาหินมาลองวางดูค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอใช้ได้ไหม พอดีว่าหินจากสวนเกาะกลางนะคะ มันใหญ่ไปหน่อยก็เลยเอาออกมาค่ะ ก็ตรงนี้นะคะจะมีต้นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ ที่บานแล้วก็ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในกระถางนี้นะคะ จะมีเวอร์บีนาเลื้อยนะคะ หรือเวอร์บีนาอาเกลียค่ะ ก็มีอยู่ 3 สีนะคะ ปลูกในนี้มา 4 เดือนแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ใบเขาจะมีใบที่แบบตอนแรกเขาไหม้นะคะ แล้วก็มีใบเล็กๆขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ตรงกลางเนี่ย แล้วก็ในกระถางนี้นะคะ จะมีอยู่ 3 สีค่ะ จะมีสีม่วงแบบนี้ค่ะ แล้วก็สีแดงนะคะ นี่ค่ะ สีแดงแล้วก็จะมีสีชมพู ซึ่งสีนี้เราชอบมากๆ ก็เดี๋ยวเราต้องมาใส่ปุ๋ยเพิ่มให้นิดนึงนะ นี่ค่ะ เขาก็ดูโตขึ้นนะคะ ใส่ซุ้มให้ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะมีต้นหญ้าน้ำพุที่เราตัดแต่งไปนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ มุมนี้ก็เริ่มสวยนะคะ นี่ค่ะ มีสีฟ้าขึ้นมานิดหน่อยละ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีกุหลาบค่ะ เซปเตอร์ไดค่ะ สีสวยหวานละมุนมากๆเลย เดี๋ยวขอพาดูกุหลาบเริ่มจากต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้ค่ะ Jubilee Celebration ค่ะ สวยมากๆเลย เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้แดดนะคะ ตอนเช้าค่ะ ฟอร์มดอกของเขาสวยมากเลยค่ะ รอบนี้ ก็เพิ่งกำลังจะออกดอกเป็นช่อแรกนะคะ ดอกใหญ่มากดูดิ เทียบกับมือเราอะ แล้วหอมมากๆเลยนะ แบบทรงเหมือนดอกบัวสีแซลมอนค่ะ มีอยู่2ดอกที่แบบว่ากำลังบานนะคะ แล้วก็มีตูมนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มีสีสันนะคะ สีฟ้าของฟ้าประดิษฐ์นะคะ แล้วก็มีผีเสื้อสีชมพู แองเจโลเนีย ปูเล่ และกุหลาบอื่นๆนะคะ แต่ที่เด่นมากๆวันนี้ยกให้วิลเลียมมอริสเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูกิ่งเขา 2 เมตรครึ่งค่ะ เรายังไม่รู้ว่าจะพาขึ้นไปดูยังไงเลย เดี๋ยวขอไปเอาบันไดแป๊บ นี่ค่ะ ขึ้นบันไดถ่ายกันเลยทีเดียวนะคะ <laughs> คือสูงมากๆอ่ะ แต่ว่าสวยมากๆเลย คือคุ้มค่ากับการปีนขึ้นมาดู นี่ค่ะ วิลเลียมมอริส คือสีสวยมาก คือตอนแรกๆที่เราปลูกนะ เรารู้สึกว่า เขาจะสวยไหมเนี่ย แบบคือเราเห็นในอินเทอร์เน็ตคือฟอร์มเขาสวยมาก แต่ของเราก็ไม่สวยสักที แต่วันนี้เชื่อแล้วว่าสวย คือแบบดกมากๆเลยค่ะ แล้วแบบมีฉากหลังเป็นเหลืองเชียงรายอะ เนี่ยค่ะ แล้วเขาหอมอ่อนๆด้วยนะ เมื่อกี้เราดมละ รอบนี้ดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ เทียบกับมือเรา ดอกขนาดแบบกำลังสวยเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าหน้าร้อนเขาก็ยังพอได้อยู่ อาจจะเพลี้ยยังไม่เห็นนี่ค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็ที่เห็นสะดุดตาอีกช่อหนึ่งนะคะ ตรงโน้นเลยค่ะ อับราฮัมดาร์บี้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ลงจากบันไดมาละ อ๋อ ตรงนี้มีมูแลงดอกหนึ่งนะ มูแลงที่เหลือตอนนี้ก็กำลังตูมเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักคงได้เห็น นี่ค่ะ มูแลงนะคะ แล้วก็อับราฮัมดาร์บี้ สวยมากๆ นี่ค่ะ ดอกใหญ่เหมือนกัน หอมอะ หอมชื่นใจค่ะ สีจะออกส้มๆ ละมุนละมุนนิดนึงนะคะ มาฝั่งนี้นะคะ จะมี Radio Time นิดหน่อยค่ะ ก็มีอยู่ 2-3 ดอกนะคะ เราชอบมากๆ Radio Time คือสีเขาสวยอะ เนี่ย ทรงก็สวย นี่ค่ะ มาฝั่งนี้นะคะ จะมีปีเตอร์พอลรูบันค่ะ กิ่งก้านไม่ค่อยได้ละ ต้องมาตัดแต่งนะคะ สีสวยมากแบบสีครีมแอปริคอตนะคะ สีละมุนนะ เราชอบสีแบบเนี้ย นี่ค่ะ มีเพลี้ยไฟแล้วเห็นไหม แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวก็โรยละ ตรงนี้เป็นแองเจโลเนียสีชมพูค่ะ ปักชำเอง มีเกอร์ทรูดเจคโคบานนิดนึงด้วยค่ะนี่ หอมแรงมากๆเลยนะคะ ต้นนี้สวยด้วยค่ะ สีสวยเราชอบมากเลย ขอดมให้ชื่นใจหน่อย หอมสุดๆเลยค่ะ หอมเหมือนน้ำหอมเลยค่ะ มองจากมุมนี้สวนก็ดูแน่นอยู่นะคะ ตรงนี้จะมี Lady of Shalott ค่ะ นี่ มาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะโรยละ ก็เดี๋ยวโรยแล้วก็จะตัดแต่ง แล้วก็อาจจะหายไปสักพักเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเดินไปหยิบ มันมีอีกดอกหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะ สะท้อนแสงหน่อย แล้วก็ตรงที่มีเจเน็ตนะ ตอนนี้โล่งเลยค่ะเนี่ย มองมุมนี้ก็สวยนะคะ ก็ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะมีเอโลดี้กอสซุนค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกเลย มาเป็นพวงเหมือนกัน ใกล้จะโรยละ สีชมพูค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ จะมี With Heart and Soul ค่ะ นี่สวยมากๆเลย กลีบเขาแบบว่าเรียงสวยค่ะ แล้วก็มีฉากหลังเป็น ซาเวียฮัมมิงเบิร์ด นี่ มีรูปปั้นนก ด้านข้างตรงนี้นะคะ คอตเทจ ก็ยังบานอยู่นะคะ ตอนนี้มี2ดอกที่ยังไม่บานนะ แต่ที่บานไปละใกล้จะโรยแล้วเนี่ยดอกใหญ่มาก คือแบบชอบมากๆเลย สีแบบหวานมากๆเลยค่ะ อันนี้ของค่ายเดวิดออสตินนะคะ ชื่อว่า คอตเทจ ค่ะ เหมาะกับสวน คอตเทจ เลย แล้วก็ด้านหลังยังมีอยู่นะ จูเลียตาวานิลาค่ะนี่ ก็เหมือนจะเริ่มใกล้จะโรยแล้ว แต่ยังมีดอกที่ยังไม่บานเต็มที่เลยนะ เพราะว่าพวงนี้พวงใหญ่มากๆ มีแมลงด้วย เนี่ยค่ะ เวลาฟอร์มเขาสวยจริงๆอ่ะ จะเป็นสีเหลืองแบบเนี้ย สวยนะ แล้วว่าดอกก็ใหญ่ด้วย เนี่ยค่ะ โรยบ้างสวยบ้างตามกาลเวลาค่ะ ถัดมานะคะ ด้านข้างจะมีโนวาลิสค่ะ ซึ่งโรยไปละ ตอนแรกก็แบบออกมาเป็นพวงสวยมากๆเลย เหลือที่จะพอดูได้อยู่1ดอกนะคะ สีม่วงค่ะ อันนี้ไม่ค่อยสวยละ เดี๋ยวผ่านไปเลยละกัน แล้วก็ฝั่งนี้จะมีแคลโรสค่ะ นี่กำลังจะมาเป็นพวงเลย เดี๋ยวนะ มันย้อนแสงอะ เนี่ยค่ะ มาเป็นพวงอย่างนี้เลย แคลโรสก็ของเดวิดออสตินเหมือนกันค่ะ ต้นสูงมากนะ ดูดิ เนี่ยค่ะ ใกล้จะได้เห็นดอกละ มีดอกมา1ดอกละ เราชอบมากๆเลยต้นนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ชื่อว่าเซอร์จอห์นเบนจามินค่ะ นี่ สีเขาจะแบบชมพูเข้มนิดนึงนะ แต่ว่าจะโรยไปละตรงเนี้ย จะเหลืออยู่แค่2ดอกนี่แหละที่สวย กิ่งเขาจะแผ่ไปด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเทียนหยดค่ะ นี่ สีม่วง ผ่านมาฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ดกมากๆ พิงชามค่ะ ยังไม่เคยเห็นบานแบบเต็มที่เลยนะ แต่มาเป็นพวงให้เห็นละ ก็รอดูอยู่เหมือนกัน แล้วก็ต้นนี้ค่ะ อเล็กซานดรีน สวยมากค่ะ สีครีมแอปริคอตเหมือนกัน ต้นนี้เราชอบมากเลยนะ แล้วเขาหอม ดมแล้วแบบชื่นใจมากๆเลยค่ะ กลิ่นเหมือนแอปริคอตแบบเลมอนนิดนึงอะ โอเค ไปอย่างรวดเร็วเริ่มร้อน <laughs> แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมีเคสนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบเจ้าสาว ของเดวิดออสตินเหมือนกัน มาเป็นพวงเลย นี่ ดอกสวยมากๆ น้องเคส มีทั้งแบบตูมด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวนะ เนี่ย เห็นปะ บาน นี่ค่ะ อุ๊ปส์ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ดูโดยรวมนะ สวนเราตอนนี้แดดเริ่มมาละ เนี่ยค่ะ อเล็กซานดรีนนี่ทำให้สีแบบว่า สวนแบบสีละมุนขึ้นมาทันทีเลยค่ะเนี่ย สวยสุดๆ ส่วนฝั่งนี้นะคะมีแอนโบลีนบานนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะฟอร์มสวยมากๆเลยสีก็สวยนะคะ มาเป็นพวงเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะยังไม่ได้เคลียร์นะคะสวนฝั่งนี้เลยค่ะ ก็ยังมีวัชพืชรกนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยค่ะฟ้าประดิษฐ์ก็เริ่มมีสีละนี่ค่ะต้นเหลืองเชียงรายของเรานะคะ สวยสะพรั่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฉากด้านล่างนะคะ เป็นสวนอังกฤษนะคะ ที่มีทั้งกุหลาบและดอกไม้อื่นๆนะคะ แสงกำลังสวยเลยค่ะ ช่วงเวลานี้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ